วิทยาลัย E-TECH ร่วมเสวนาในหัวข้อ D-VET and Project Based Learning มาตรฐานเยอรมัน ภายใต้ความร่วมมือในการทำงานของครูช่างและครูฝึกศักยภาพห้องเรียนแห่งอนาคต ที่ศูนย์จัดการประชุมและนิทรรศการไบเทคบางนา โดยมีผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทย กล่าวเปิดการเสวนา และผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายหน่วยงานชั้นนำ ทั้งหอการค้าเยอรมันไทย บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด บริษัทปทุมธานีบริวเวอรี่จำกัด และวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ ให้เกียรติมาร่วมการเสวนาในครั้งนี้ โดยเป็นการเสวนาที่ช่วยขยายภาพที่ชัดเจนของแนวทางการพัฒนาการอาชีวศึกษาไทย ให้ก้าวสู่มาตรฐานสากล ผ่านแนวคิด D-VET Project Based Learning ตามมาตรฐานเยอรมัน ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือปฏิบัติจริง ให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้และทักษะในสถานการณ์จริง ร่วมกับการเรียนในห้องเรียนอย่างเป็นระบบ
แผนกเมคคาทรอนิกส์ของ ที่ทำงานอยู่ก็ประมาณ 20 ปีนะครับ
ดังนั้นสิ่งที่ผมมองว่าเขาต้องมีการ upskill และ reskill อยู่ตลอดเวลา
การพัฒนานะครับในเรื่องของการ training roadmap นะครับร่วมกับบริษัท
ช่างของเราที่เป็นพนักงานประจำอยู่แล้วเนี่ยมีความสามารถตอบสนองกับเทคโนโลยีที่มันไปได้เร็ว
ถ้าเรารู้ว่าเฟอร์รารี่เนี่ยมันแรง มันไปได้เร็ว แล้วทำไมเราไม่รู้จักหัดขับเฟอร์รารี่
และเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ที่เข้าฟังเสวนา ได้ร่วมกันยกระดับการอาชีวศึกษาไทย ให้ก้าวสู่อนาคตได้อย่างมั่นคง